ฝากกดไลค์กดติดตามให้ James ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ James กำลังจะปั่นจักรยานไปหน้าปากซอยหมู่บ้านค่ะ ไปดูว่าหน้าหมู่บ้านมีอะไรที่น่ากินบ้างคะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะเพื่อนๆ เจอร้านขายไข่หงส์พอดีเลยอยากกิน เดี๋ยวแวะก่อนนะคะ พี่เอาไข่หงส์ แอบดู <laughs> ร้านพี่เปิดกี่โมงคะ ร้านพี่เปิดกี่โมง
หกโมงค่ะ
อ๋อหกโมงแล้วเลิกกี่โมงคะ
เลิกบ่ายโมง
โอเคค่ะ อันนี้ขายราคานี่ยังไงคะคะ
ยี่สิบสามสิบบาท
อ๋อค่ะแล้วแต่ลูกค้าสั่งใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นี่พี่ขายอยู่ที่ไหนคะ ขายอยู่ที่ไหนเอ่ย
ไม่ใช่
หมู่บ้านสีเพชรใช่ไหมคะ ตรงหน้าทางเข้าของหมู่บ้านพอดีใช่ไหมคะ
นี่ก็ไม่ค่อยจะรู้หรอกเกี่ยวกับหมู่บ้านเพราะเพิ่งมาอยู่
เพิ่งมาอยู่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ไม่รู้จักรู้แต่หมู่บ้านสีเพชร
มาขายได้กี่วันแล้วคะ
ขายได้เดือนกว่าแล้ว
โอเคค่ะ เชิญชวนลูกค้าหน่อยไหมคะ เชิญชวนลูกค้าหน่อยไหมคะ ให้แวะมาซื้ออุดหนุนนะคะ ค่ะ <laughs> ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้รีวิวนะคะพี่